เราเปิดไม้ความบันนี โตเกียวมิวสิค live streaming ประมาณนี้นะฮะ เปิดไป โอ
ชู
้
เปิดแล้วครับผม
เอ
อ่า
อ
สวัสดีครับผมน้องอาร์ตโตเกียวมิวสิคครับ
รับบทเป็นอะไรครับคุณน้องอาร์ต
รับบทเมื่อนี้รับบทเป็นแดนฟ้าตอนโตครับผม
แดนฟ้าตอนโต
เนี่ยครับ
โตทุกอย่างไหม
โตทุกอย่างครับผม
มองไหนโตเนี่ย
อ่ากสิโตสูงเนี่ยแต่โตเต็มที่มันมีหม่องเดียวครับผม
มองไหน
อัน อัน นี่นะครับผมครับ
โอ้ต้นขา
ต้นขาต้นขา
ต้นขา
ต้นขา
อาร์ตรับบทเป็นแดนนี่
แดนฟ้าครับผม
อ๋อแดนฟ้าโอเค อ่ะคนต่อไปฮะ
ครับสวัสดีครับน้องวิทย์นะครับแดนเซอร์โตเกียวมิวสิกนะครับรับบทเป็นหนุ่มวิศวะนะครับผม
หนุ่มวิศวะ
แมนครับ
สวัสดีครับแม็กซ์สลันนะครับแดนเซอร์โตเกียวมิวสิคครับรับบทเป็นเด็กชายเดชครับ
เด็กชายยังก่อ
เด็กชายเดชครับ
เอามันเด็กเถ่าแท้
เอาเป็นหัวเป็นหัวหน้าเด็กหน่อยไหมครับ
พ่อนานิดหน่อยตี
แมนครับ
โอ
แม้น
บทบอก
บ่ได้ไปเรียนจังเทือก็เลยซ้ำสั้นครับ
เอบทบอกจะคำในเรื่อง
ประมาณสิบค่ำครับ
โอ้สิบคำป้าดหลายหลายแท้หลายไปตั้งแต่นะ
แมนครับน่าจะจักหาค่ำ
ครับผมแม็กซ์สรัน
แมนครับแม็กซ์สรันเด็กชายเดชครับ
รับบทเป็น เด็กชายเดชอ่า
ครับผม
ครับสวัสดี
ป้าดเป็นบทนี้เตะ
ไม่ได้บอกอยู่ครับ
โอ้โอ้โอ้
ครับสวัสดีครับพี่จังโตเกียวมิวสิคครับมื่อนี้รับบทเป็นหม่อมจุฑาครับผม
โอ้มงจุท่า
ครับโอ้ย ครับน้องซี่แกมโตเกียวมิวสิคครับรับบทเป็นว่านิดครับ
น้องวานิชอืมตอนแรกว่าจะเป็นน้องวินนี่แต่ว่าบทเป็นผู้ชายต้องเป็นวานิชก็เลยต้องซื้อวานิชน้องซีแกมเป็นวานิช
ค่ะ
เป็นลูกใครลูก
เป็นลูกเอ่อ จำชื่อแม่ก็ได้ครับ เป็นเป็นลูกคุณแม่ไพจิตรครับ
ที่ จำได้ไปนี่
จำได้เลย
ซื้อยังจะพ้องนั่น
ชื่อวานิชครับ
เอาวานิชอ่ะคนต่อไปครับ
สวัสดีครับผมน้องคอปเตอร์โตเกียวมิวสิคครับ
โอ้รับบทเป็นอะไรลูก
รับบทเป็นเด็กชายขนองคร
เด็กัชายขน้องคือขน้องนี่ตี
บ ครับ
อู้จะเป็นต่างสื่อขมันขักน้องคือขน้องยางบ่หยุดเดินบ่หยุดน้องคอปเตอร์เป็นคือขน้อง
ครับ
โอเคครับ
สวัสดีครับน้องยูริโตเกียวมิวสิคครับผม
น้องยูริโตเกียวมิวสิกรับบทเป็นอย่างลูก
ครับผม รับบทเป็นเด็กชายฤทธิ์ครับผม
เด็กชายฤทธิ์
ครับ
เด็กชายฤทธิ์เฮ็ดอย่างอยู่ในเรื่องนี้ลูก
เป็นนักเรียนครับผม
เอาเป็นนักเรียน
ครับผม
โอเค
สวัสดีครับพี่โอโตเกียวมิวสิคครับรับบทเป็นแดนป่าตอนเด็กครับ
แดนฟ้า แดนฟ้ามีสองคนเรื่องนี้ป้าน่าติดตามมากทำไมแดนฟ้าถึงมีถึงตั้งสองคนต้องมาดูกันว่าเหตุเพราะอะไรนะครับ
สวัสดีค่ะ น้องเจนนี่ค่ะ รับบทเป็นคุณหญิงภัยจิตค่ะ
คุณหญิงไพจีบในเรื่องราวนี้รับบทเป็นไงสุดเบี่ยงไหม
เหวี่ยงมากค่ะ
เบี่ยงสุดๆดูจาก
เหวี่ยงสุด
บิ๊กอายและการกรีดตา
ๆอ่าจริงๆก็คือตาเป็นแบบนี้อยู่แล้วค่ะเป็นลูกครึ่งอยู่แล้ว
อ๋อ ตาเหมือนไม่หิวไอ้หิวที่เอากับอุดรเลยอะไซบีเรียนฮัสกี้
หมา หน้าเหมือนพี่เลย
โอ้ย
ตา
แรงมากแรงมากเดี๋ยวได้บทเจอนักๆเนอะ
ค่ะ
อ่า
โอเค
ครับ
สวัสดีค่ะน้องน้ำตาลค่ะรับบทเป็นวานีค่ะลูกคุณแม่ภัยจิตค่ะ
วานีโอเค วานีแต่งตัวเท่ามากค่ะวันนี้
แรงมาก
กูว่าเกลียดกับแม่แล้ววันนี้น่ะ
สวัสดีครับชอปเปอร์โตเกียวมิวสิคครับผมรับบทเป็นหลวงเวทบัณฑิตครับ
อ่าหลวงเวท
ครับ
สวัสดีครับกีตาร์โตเกียวมิวสิคครับรับบทเป็นครูใหญ่ครับวันนี้
ครูใหญ่เนาะไม่ใช่อาจารย์ใหญ่เนาะ
ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่อาจารย์ใหญ่นะครับบอล
โอเค อี พี นี้จะเปิดไปใช่ไหมฮะ
เปิดมาชัวร์ครับ
โอเคครับ
สวัสดีครับ ผมบอลแดนเซอร์โตเกียวมิวสิคครับผม รับบทเป็นวิศวกรหนุ่มครับธนงคงควรคอยครับผม
ว้าว โอ้โห ต่อไปครับ
สวัสดีครับ น้องฟิล์มโตเกียวมิวสิคนะครับ รับบทเป็นวิศวกร
เฮ้ย ผมยกข้ามเก็บของแกนดอกสูนี่
รับบทเป็นวิศวกรเหมือนกันครับผมชื่อมิสเตอร์ดอสันดอสันไข่สันดุกดิกดุกดิกครับ
มิส โอ้อะไรนะขอชื่อรอบนึง
มิสเตอร์ดอสันไข่สันดุกดิกดุกดิกครับผม
ใครสั้นดูดูดิ มันสั้นตั้งแต่สั้นแต่เบิ้งแน่ โอเค
โอ้ยคืออย่างไม่เห็นเนาะวันนี้เนาะ สวัสดีครับกล้องโตเกียวมิวสิคครับผม
รับบทเป็น
รับบทเป็น เจ้ายังก่อน
เอา บทเจ้าของก็จำบ่ได้
คุณ คุณเวไนโอ้
ท่านเจ้าคุณเวไน
เออเจ้าคุณเวไนดารึบดี
เออ โอ้
สื่อยาวันผาพเวทนะ
ครับ
สวัสดีค่ะ น้องสแตมค่ะ รับบทเป็นคุณดาวค่ะ เป็นเมียหน่อยของท่านเวไนค่ะ
ป้าคุณด่ามาท่านพอดีเลย
ท่านค่ะ
ขึ้นหน้าขึ้นผมไม่ได้ที่สุดท้าย
ห้านาทีบางหันเนี่ย
ห้านาทีบอก
แมนค่ะ
หน้าขึ้นหยุ่มง่ายแท้เอาพี่น้องรับทราบกันแล้วนะครับผมส่วนตัวผมเองก็รับบทเป็นด็อกเตอร์ล้องกล่องมาจากฝรั่งเศสครับพี่น้องรอบติดตามในเรื่องราว